อ่าครับ มาอยู่กันที่โจทย์จากหนังสือ Combinatorics นะครับ ในหัวข้อที่ หนึ่งจุดห้า ข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่าโยนลูกเต๋าที่ไม่ถ่วงลูกหนึ่ง สี่ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่แต้มที่ขึ้นในการโยนสามครั้งสุดท้าย มีค่าไม่น้อยกว่าแต้มที่ขึ้นในครั้งก่อนหน้า เป็นยังไง จะสมมุตินะครับ อันนี้สมมุติครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ถ้าสมมุติว่าครั้งที่หนึ่งได้แต้มสี่ ครั้งที่สอง สาม สี่ ต้องได้แต้มที่มีค่าไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่าแสดงว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ก็จะเป็นสี่ได้ ห้าได้ หกได้ เหมือนกันเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราจะเริ่มมาหาวิธีกันเลย กรณีที่หนึ่ง ลูกแรกได้หก ถ้าสมมติว่าลูกแรกได้หกนะครับ ก็จะได้ จะได้จำนวนวิธีก็คือมีโอกาสแค่แต้มหกอย่างเดียวก็คือมีโอกาสแค่หนึ่งคูณกับลูกหนึ่งแล้วก็หนึ่งครับ เท่ากับหนึ่งวิธี เพราะว่ามันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมาก มากกว่าหรือเท่ากับหกก็คือได้แต้มหกอย่างเดียว กรณีที่สอง ลูกแรกได้แต้มห้าก็จะได้จำนวนวิธี ก็คือจำนวนแต้มไม่จำนวนแต้มไม่น้อยกว่าห้าไม่น้อยกว่าห้าก็คือห้ากับหกก็จะได้เป็นสองวิธีครับ คูณสองคูณสองจะเท่ากับแปดวิธี กรณีที่สามครับ ลูกแรกได้แต้มสี่ก็จะได้จำนวนวิธีเป็นจำนวนแต้มที่จะออกได้ในกรณีสามคือสี่ ห้า หก ก็คือสามครับ สามลูก สามคูณสามคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดครับ กรณีที่สี่ ลูกแรก ได้แต้มสาม จะได้ว่า กรณีที่สี่นี้ แต้มที่ออกได้ก็คือ สามได้ สี่ได้ ห้าได้ หกก็ได้ แสดงว่าเป็น สี่คูณสี่คูณสี่ครับ สิบหก สี่ หกสิบสี่นะครับ กรณีที่ห้า ลูกแรกได้ แต้มสองครับ ดังนั้นหน้าที่จะออกได้ในกรณีนี้ก็คือ ก็คือ สองก็ได้ สาม สี่ ห้า หก แสดงว่า นี่จะได้เป็น ห้าคูณห้าคูณห้าครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วิธี กรณีสุดท้ายนะครับ กรณีที่หก ลูกแรก ได้แต้มหนึ่งครับ จะได้ว่า สมมุติว่าได้แต้มหนึ่งใช่ไหมครับ มีค่า อีกสามลูกสุดท้ายต้องมีค่าไม่น้อยกว่าแต้มหนึ่ง ซึ่งแต้มหนึ่งคือแต้มที่น้อยที่สุดแล้ว แสดงว่าจะได้เป็นหนึ่งก็ได้ สองก็ได้ สาม สี่ ห้า หก ดังนั้น สามลูกสุดท้ายก็จะมีวิธีเป็นหกคูณหกคูณหก หกคูณหกคูณหกเท่ากับสองร้อยสิบหก วิธีครับ จะได้ จำนวน วิธีทั้งหมด คือใช้หลักการบวกนะครับ ก็จะเอากรณีที่หนึ่งก่อน หนึ่ง บวกกรณีที่สองก็คือแปด บวกกรณีที่สามคือยี่สิบเจ็ด กรณีที่สี่คือหกสิบสี่ กรณีที่ห้าคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า และกรณีสุดท้ายคือสองร้อยสิบหกครับ โอเค เรามาบอกขอตั้งเท่ากับตรงนี้นะครับ เราเรามาบวกได้เลย คู่นี้จะเป็นหกสิบห้า หกสิบห้าบวกร้อยยี่สิบห้า เป็นร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ แปดบวกยี่สิบเจ็ดได้สามสิบห้าบวกสองร้อยสิบหก สามสิบห้าบวกสองร้อยสิบหกได้สองร้อย ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ดังนั้นร้อยเก้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบเอ็ดได้ หนึ่งสี่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดวิธีครับ แต่ว่าในข้อนี้โจทย์ถาม ถึง ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นแสดงว่า ส่วนด้วยจำนวนวิธีทั้งหมด วิธีทั้งหมดคือเท่าไหร่ วิธี จำนวน วิธี ทั้งหมด จำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ มีลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่หนึ่งสามารถออกได้หกวิธีครับ ก็คือแต้มหนึ่งถึงหก ลูกที่สองเหมือนกัน ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ดังนั้น จะเท่ากับ หกกำลังสี่วิธีครับ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น ที่โยนสามครั้งสุดท้าย สามครั้งสุดท้าย แต้มไม่น้อยกว่าครั้งก่อนหน้า คือ ก็จะเอาเป็น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย หกกำลังสี่ วิธีครับ ขอบคุณครับ